ก็สวัสดีนะครับ ในวันจันทร์ วันใหม่ของสัปดาห์ใหม่นะของเดือนธันวา จันทร์นี้เช้ามาก็ได้รับข่าวเศร้า จาก ทหารผู้พลีชีพ ชายแดน สุดท้ายก็ ตรึงไว้ไม่อยู่นะ มีการสู้รบกันเกิดขึ้น ซึ่งการสู้รบครั้งนี้ ตามที่เช็คข่าวมานะครับที่ ข่าว ให้มาว่า เปิด ศึกตามแนวชายแดนตลอด หนัก กว่าครั้งที่ผ่านมา พอสมควร การสู้รบเต็มรูปแบบ เหมือนเดิมนะ ซึ่งเราจะไม่ลงลึกเรื่องว่า ใครก่อนใครหลังนะเพราะว่าหลายคนก็คงจะทราบจากหน้าข่าว ทางทีวีทาง ระบบออนไลน์อยู่แล้วนะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้รู้ว่าเป็นเรื่องที่ประจวบเหมาะ คือ ต้องอิงเรื่องการเมืองกับเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆแล้ว ผู้ที่จะสั่งให้ รบหรือไม่รบเนี่ย ไม่ใช่ทหารสั่งตัวเองได้นะครับต้องเป็นผู้บัญชาการทหารบก รับคำสั่งมาจาก กลาโหม แล้วก็รับคำสั่งมาจากนายกรัฐมนตรีนะ ตอนนี้นะเราจะ มีข่าว ได้ยินอยู่บ่อยๆการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีแบบลอยตัว ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เหมือนกับให้โอกาสกองทัพจัดการไปแล้วแต่ให้โอกาสพูดแนวนี้มันทำไม่ได้ ตามหลักความจริงของ การบริหารกองทัพนะ การบริหารการจัดการกองทัพเนี่ยต้องให้ ผู้บังคับบัญชาสูงสุดเป็นคนสั่ง จะรบจะทำสงครามกันเนี่ย ไม่ใช่ ผบ.หมู่หรือผบ.พันเป็นคนสั่งได้นะครับต้อง คำสั่งต้องมาจากสูงสุดก็คือนายกผ่าน กลาโหมผ่านแม่ทัพ ผ่านผู้บัญชาการแล้วก็ลงมาที่แม่ทัพถึงจะ ทำการรบได้ครับ ทีนี้ มันก็เป็นเรื่องประจวบเหมาะอีกนั่นแหละนะเพราะว่า นายกรัฐมนตรีของไทย เสียเครดิตมากพอสมควรในเรื่องน้ำท่วมภาคใต้ ทำท่าว่าทะเลาะทะเลเลยยังไงก็ทะเลาะทะเลแหละไม่รอด ขนาดสสที่ซบพรรค ยังคิดหนักเลยว่ากูจะเอายังไงดีวะ กับพรรคเก่าก็บอกไปแล้วว่าผมไม่สามารถร่วมทางกันได้ แล้วพรรคใหม่ก็ค่อนข้างจะมืดมนนะ เพราะจริงๆแล้วการ กระทำของนายกที่ผ่านมา การบริหารการจัดการเรื่องน้ำที่ผ่านมาถือว่าสอบตกอย่างหนัก แต่เผอิญดันมามี เขมรดันเอานิ้วแหย่ปลั๊กไฟ จริงๆถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อ นายกนี่เสียเครดิตมโหฬาร แต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันเป็นเรื่องประจวบเหมาะหรือไม่อย่างไรนะ ท่านลองไปคิดเอาเองแล้วกัน มันทำให้ปลุกระบบชาตินิยมขึ้นมา ได้เป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะอีสานใต้โดยเฉพาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดแนวชายแดน ผู้คนจะให้เทใจให้นายกเยอะเลยเนี่ยผมเชื่อ แต่ว่าตราบใดที่นายกยังอื้ออื้ออา คือทำอะไรก็ ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันและไม่เด็ดขาด ผมเชื่อว่า คะแนนที่ว่าจะได้เป็นกอบเป็นกำก็ลำบากเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าทหารก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว รอคำสั่ง ว่าจะเอาถึงไหน จะให้รบแนวไหนเพราะตอนนี้ที่ณเวลานี้ 11 โมงนิดๆเนี่ย แนวรบการตรึงกำลังแนวรบเนี่ยกำลังดูเดือดและเข้มข้นมาก ตอนนี้ F-16 ขึ้นบินตั้งแต่เช้า หยอดไข่เบอร์ศูนย์เนี่ย ลงฐานที่มั่นทางทหารแล้วนะครับไข่เบอร์ศูนย์เนี่ยคือ ระเบิด ขนาด 2,000 ปอนด์ประมาณหรือประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ800 กิโลอ่ะ ซึ่งใหญ่มากนะระเบิดลูกละ800 กิโลท่านคิดดู หย่อนมาจากเครื่องบินนะ F-16 อ่ะ เขาเรียกไข่เบอร์ศูนย์นะตามสูตร ตามหลักการนะฮะ คือเบอร์ที่ใหญ่สุดระเบิดที่ใหญ่สุดอ่ะ คือไข่เบอร์ศูนย์ตอนนี้มีการยิงปืนใหญ่กัน ทั้งสองฝั่ง เป็นตามแนวชายแดนตลอดที่ตึงๆกันอยู่ ซึ่งตอนนี้ เราก็ไม่อยากให้มีเกิดการเสียหายครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าต้องมีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย ก็จะมีความเสียใจจากญาติพี่น้องกันอีก ตามมาแน่นอนนะ และตอนนี้ที่ข่าวล่าสุดเมื่อสักไม่กี่นาทีที่ผ่านมา เขมรได้ทำการยิงเข้ามาในพื้นที่ ของประชาชน ซึ่ง เรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นจริง และตามที่ประเทศไทยได้วางกฎเอาไว้ว่าถ้าเกิดมีการยิงเข้ามาในพื้นที่ของ ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ จะมีการลุกคืบขนาดหนัก ซึ่ง ไทยจะอ้างเรื่องนี้เป็นความชอบธรรมได้เลยเพราะ สามารถบุกยึดเข้าไปถึง บ้านพักฮุนเซนได้เลยนะผมบอกให้ เพราะว่าการกระทำครั้งนี้ เรื่องข่าวเรื่องหน้าสื่อ ประเทศไทยก็คงจะมีประสบการณ์พอสมควร ในรอบที่ผ่านมาเพราะช้ากว่าเขา ทุกรอบ ถึงแม้ครั้งนี้จะช้าแต่ว่า เอาหลักฐานที่แน่นอนและมั่นคง ที่ชัดเจนเพราะว่าเราทางฝ่ายไทยเราเนี่ย ไม่ได้เข้าไปทำลายสถานที่ของพลเรือน แต่ฝ่ายเขมรเนี่ยได้ทำลายพื้นที่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ซึ่ง ทางองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ แล้วอ้างตรงนี้เป็นความชอบธรรมสามารถบุกยึดเข้าไปถึงภายชั้นในของเขมรได้เลยนะ เช้านี้ ก็ อยากให้ ทุกชีวิต ทุกคนที่อยู่ตามแนว ชายแดนหรือสู้รบ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสู้รบ ได้รับความปลอดภัยทุกท่าน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง กับทุกท่าน วันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ